สาธิตการตีโปงลาง ลายมโหรีอีสานตามโน้ต ซอนซอนมีซอนเรมีเรโดลาโดเรโด ซอนซอนมีซอนเร โดเรมีซอน ลา เดี๋ยวเรามาฝึกโปงลางลายนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ